สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Auto Motor Thailand ครับ เรื่องรถต้องรู้วันนี้ครับผมเดินทางไปภาคอีสานนะครับพร้อมเข้าร่วมกับกิจกรรมทดสอบรถยนต์ใหม่จากนิสสันทั้ง Nissan Kicks e-Power รวมไปถึงกับ Nissan Almera Model สองพันยี่สิบสี่ เรื่องราวจะเป็นเช่นไรนั้นนะครับติดตามรับชมครับและสำหรับในช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับช่วงสัปดาห์นี้ครับมีรถยนต์ใหม่เปิดตัวมากมายเลยนะครับติดตามรับชมรวมไปถึงข่าวอื่นๆอีกมากมายที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์นี้ครับและสุดท้ายในช่วงรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ นะครับปัญหาของไดชาร์จที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนั้นจะเกิดขึ้นจากเหตุอะไรนะครับช่วงนี้เรามีคำตอบให้ครับติดตามรับชมกันครับท่านผู้ชมครับกิจกรรมทดสอบรถยนต์จากนิสสันนะครับรออยู่หลังโฆษณาครับ
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด มาสด้า ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
มาสด้าสองใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
วันนี้เป็นวันที่มีกิจกรรมจากนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยนะครับด้านหลังที่ผม เอ่ออยู่ในขณะนี้และกำลังจะเข้าร่วมทริปนะฮะจะเห็นเป็น compact car ทั้งหมดทั้งนิสสันคิกแล้วก็ Nissan Almera ครับทริปนี้ครับมีชื่อว่า นิสสันขับสนุกตามรอยแสงตะวันนะครับที่นี่นครพนมครับเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางที่ อีเวนต์นี้นะครับจะต้องเดินทางผ่านหลากหลายจังหวัดเลยระยะทางเนี่ยประมาณสัก เจ็ดแปดร้อย กิโลเมตรนะฮะเริ่มจากนครพนมจุดพักแรกนะครับของกรุ๊ปแรกผมเนี่ยอยู่ในกรุ๊ปแรกไปพักที่ขอนแก่นจากขอนแก่นกรุ๊ปสองไปที่พิษณุโลกนะฮะแล้วก็กรุ๊ปสามจากพิษณุโลกไปจบที่แม่สอดก็เป็นการเดินทางที่ใช้ compact car ทั้งหมดอย่างที่ผมบอกทั้ง Nissan Kicks และ Nissan Almera ที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับรูปแบบการเดินทางของช่วงแรกในกิจกรรมนิสสันขับสนุกตามรอยแสงตะวันนั้นจะมีอะไรน่าสนใจครับรวมไปถึงรถยนต์ที่ใช้ในครั้งนี้นะฮะ โดดเด่นอะไรบ้างไปเดี๋ยวเราไปว่ากันครับ ท่านผู้ชมครับก็เข้าสู่การเดินทางนะครับตอนนี้เราออกเดินทางจากนครพนมนะครับจุดหมายแรกของกรุ๊ปแรกนั่นก็คือที่ขอนแก่นระยะทางประมาณสัก สามร้อยกิโลเมตรนะฮะโดยประมาณก็แต่ละช่วงโดยประมาณนี้ครับ กรุ๊ปละสามร้อย สามร้อย สามร้อยไปจบก็ประมาณสักแปดร้อยถึงเก้าร้อยกิโลเมตรอะเนาะสำหรับสำหรับการเดินทางที่ว่าอย่างที่คอนเซปต์ที่นิสสันว่านะครับนิสสันขับสนุกตามรอยแสงตะวันเขาอะนะร่วมทางเนี่ยทั้ง Kicks กับ Almera ทั้งหมดนะครับประมาณแล้วก็สิบคันสำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะ ไอความโดดเด่นของ Kicks เนี่ยจริงๆเราก็สัมผัสกับ Kicks มาค่อนข้างจะหลายครั้งหลายตอนแล้วก็นี่ถือว่าเป็นการเดินทางครั้งล่าสุดนะครับที่ได้นำเจ้านิสสัน Kicks เนี่ยนะฮะมาเดินทางเส้นอีสานเลยก็จะไปจบทางที่แม่สอดเนาะแต่ว่าไม้แรกเนี่ยจะเป็นอีสานตอนนี้เราอยู่ที่ภูพานครับสกลนครนะฮะสภาพเส้นทาง โค้งเยอะแยะเลยตรงเนี้ย ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ที่เขาเรียกว่าปิ้งงูครับคำว่าปิ้งงูเนี่ยทางจะเป็นโค้งคดเคี้ยวนะฮะลักษณะเหมือนงูแต่ก็ไม่ได้ อันตรายมากเท่ากับทางบางมะผ้าหรือทางแม่สอดเขาที่ซึ่งมันพับผ้ามากกว่า ทีนี้ความสะดวกสบายที่นิสสัน Kicks มอบให้ผู้ขับขี่มีมากมายเลยนะเอาที่สเปคของเครื่องยนต์ก่อน ตรงนี้นะครับจะเรียกว่าเป็นระบบไฮบริดจะเรียกว่าเป็นระบบไฟฟ้า แล้วแต่จะเรียกเพราะการทำงานของเขาเนี่ยมันใช้มอเตอร์เป็นตัวปั่นกำลังล้อนะแต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยก็ใช้เป็น สร้างพลังงานก่อนที่จะถ่ายเทไปที่ล้อโดยเครื่องยนต์เป็นของ Nissan March นะครับตัว หนึ่งพันสองร้อย ซีซี รวมๆมันแล้วทั้งระบบเนี่ยสมรรถนะเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดแรงม้าพร้อมกับแรงบิด สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร พอที่เรามาใช้เส้นทางแบบขึ้นเขาลงเนินอย่างนี้นะครับหนึ่งตัวที่เข้ามาช่วย ในการเรียก กำลังเรียกพลังงานกลับคืนที่แบตเตอรี่นั่นก็คือตัวของ One Pedal ครับเขาจะสร้างแรงเฉื่อยจากล้อเนี่ยนะฮะแล้วก็แปรเปลี่ยนค่ากลับมาเป็นพลังงานที่สะสมไปที่แบตเตอรี่นะทำให้ตรงนี้ลดในเรื่องของการสิ้นเปลืองน้ำมันลงไปได้ Eco Sticker ครับเคลมไว้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะสำหรับตัวของ อัตราสิ้นเปลืองนิสสันคิกนะฮะ ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างประหยัดแล้วก็ยังไงคือคุณไม่ต้องไปต้องเรียกว่าไปจองคิวนะครับจองคิวในการจองอ่าหัวจ่ายไฟต่างๆก็ดีนะฮะหรือว่า เรียกง่ายว่าไม่ติด ไม่ติดในเรื่องการใช้งานเพราะว่าปัจจุบันรถไฟฟ้ามันก็ยังมีข้อกำหนดอยู่ตรงนี้นะว่าเราเดินทางไกลมันก็ต้องมีจุดแวะพัก jump charge ใช่ไหมครับตามสถานีบริการต่างๆแต่เจ้าคิกเนี่ย ไม่จำเป็นเพราะเขาใช้น้ำมันเป็นตัวสร้างพลังงานนะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกในนิสสันคิกก็มีมากมาย อ่ะในเรื่องความปลอดภัยนะครับพร้อมกับ ที่ให้ผู้ขับขี่นั้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอย่างเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility ก็ประกอบไปด้วยหลากหลายเลยฮะ ล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับรวมไปถึงเตือนออกนอกช่องทางพร้อมกับดึงกลับ อัตโนมัติก็มีมาให้ในเรื่องของเบรกที่เบรกอัตโนมัติความเร็วต่ำมีมาให้เสร็จสรรพนะครับในเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยความสะดวกสบายพวกนี้ เหลือเฟือต่อการใช้งานแล้วก็อัดแน่นมาในคลิกอยู่แล้วนะครับจากเดิมทีที่เราเคยสัมผัสเคยทดสอบกับฟีเจอร์เหล่านั้นเนี่ยให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันมาแล้วในครั้งนี้ครับก็จะมีบางช่วงบางตอนที่เรา ใช้ฟีเจอร์เหล่านั้นในการเป็นตัวช่วยในการขับขี่นะครับทั้งเตือนออกนอกช่องทางเอ้ยก็ดีหรือว่าตัวล็อกความเร็วอัตโนมัติตามรถคันหน้าเนี่ยนะฮะการเดินทางไกลๆเนี่ย ร่างกายมันก็จะมีความเมื่อยล้าตามระยะทางตามการเดินทางที่มันใช้เวลาเดินทางเยอะๆนะฮะอาจจะมีบางช่วงที่ล้าระบบต่างๆพวกนี้มันก็จะช่วยเสริมความปลอดภัยไปให้อีกหนึ่งจุด ทีนี้นอกเหนือจากนั้นความสะดวกสบายของเขาเนี่ย wireless charge ก็มีมาให้นะครับตัวของกล้องมองภาพก็มีมาให้เช่นเดียวกันแล้วก็ตรงเนี้ยเหมือนมาจากเทอร่าครับเทอร่าเขาจะมีตัวของ กระจกมองหลังที่ว่าเป็นภาพเก็บภาพจากกล้องด้านหลังเนี่ยนะฮะมาแสดงที่กระจก เราเลือกวิธีการดูได้จะดูแบบเดิมๆที่คุ้นชินกัน เป็นภาพแบบเรียลไทม์ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังหรือจะผ่านกล้องนะครับที่บันทึกภาพมาให้ก็ได้เช่นเดียวกันนะตรงนี้ก็ ถือว่า ก็อำนวยความสะดวกไปได้อีกรูปแบบหนึ่งแล้วแต่ถนัดชอบแบบไหนก็ดูแบบนั้นนะครับ ตัวของ โหมดการขับขี่ อี วี โหมดของตัวนี้เนี่ยนะมันวิ่งไฟฟ้าอย่างเดียวได้นะครับแต่ระยะทางอยู่ประมาณสักไม่เกินสองกิโลโดยประมาณ แล้วก็ราคาจำหน่ายพูดถึงนิดนึง ยังไม่หลุดล้านนะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะก็เป็นตัวที่เราใช้งานอยู่เนี่ยนะครับตัวของ All Tech นะครับที่เป็นมีพวกชุดแต่งต่างๆเพิ่มเข้ามาชุดแต่งต่างๆพวกนี้ ถ้าสนใจคุณไปเลือกจิ้มได้อยากได้ชุดนี้ชิ้นนั้นตามสไตล์ส่วนตัวไม่ต้องเลือกหมด ระยะทางยังเหลืออีกไกลนะท่านผู้ชมแต่ว่าการขับขี่ตรงเนี้ย สบายเลยช่วงล่างนะครับมาเจอโค้งมาเจอทางชันแบบนี้นะข้างหน้าแม็กเฟอร์สันด้านหลังที่เป็น torsion เนี่ยนะครับมี coil spring เข้ามาเสริมเนี่ย ทำงานได้ดีแล้วก็ไม่ได้นุ่มมากคือพอนุ่มมากๆเนี่ยขับทางไกลๆโค้งเยอะๆมันโยนครับโยนแล้วส่วนตัวผมอะผมชอบช่วงล่างที่มันแบบ แบบแบบเนี้ยดูค่อนข้างจะ firm หน่อยไม่นิ่มจนเกินไปไม่นุ่มจนเกินไปนะฮะขับทางไกลๆก็สบายการประกอบเสียงรบกวนต่างๆก็ยังถือว่าเงียบนะไม่ไม่ได้ดังมากมายนะก็ ทำให้การเดินทางไกลๆแบบนี้มันก็มีสุนทรียะในการเดินทางมากยิ่งขึ้นไม่ได้มีตัวแปรไม่ได้มีสิ่งเร้าจากนอกรถเข้ามากวนนะฮะ ก็โอเคเดี๋ยวดูทางอีสานเนี่ยผมไม่ค่อยได้มาบ่อยครับก็ ชอบนะกับทัศนียภาพสวยงามนะครับต้นไม้เขียวขจีหมดละนะครับเป็นช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็เพลิดเพลินกับเส้นทางไปก่อนเดี๋ยวไปดูปลายทางเป็นยังไงนะครับกับการเดินทางวันนี้สามร้อยกว่ากิโลเมตรใน Nissan Kicks ครับปลายทางรออยู่ที่ขอนแก่นครับ ท่านผู้ชมครับก็มาถึงปลายทางสำหรับกรุ๊ปแรกที่ผมเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะฮะกับทริป นิสสันขับสนุกตามรอยแสงตะวันนะครับด้านหลังที่เห็นอยู่ก็มีทั้ง Almera นะฮะหลากรุ่นเลยรุ่น V รุ่น วี แอล Kicks ก็มีมานะครับเส้นทางที่เราเดินทางมานะครับจากนครพนมมาถึงที่ขอนแก่นจุดเนี้ยระยะทางประมาณสักสามร้อยกิโลเมตรโดยประมาณนะ แต่เส้นทางค่อนข้างคดเคี้ยวเลยครับ ไม่บ่อยครั้งที่ผมเดินทางมาอีสานครับแล้วก็ค่อนข้างจะประทับใจกับเส้นทางที่ได้สัมผัสมามากๆเลยนะนิสสันคิกที่เราใช้ในการเดินทางในครั้งนี้ต้องบอกว่าอย่างน้อยๆนะครับข้อจำกัดในเรื่องของการจองสถานีชาร์จไฟฟ้าเนี่ยไม่จำเป็นสำหรับคิก เพราะคิกเนี่ยเป็นได้ทั้งเอ่อจะแล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะไฮบริดก็ใช่ไฟฟ้าก็ใช่นะครับคือระบบเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าใช้น้ำมันเนี่ยเป็นตัวสร้างพลังงานนะครับส่งต่อไปที่มอเตอร์ไฟฟ้าแล้วค่อยปั่นไปที่ล้ออุปกรณ์อำนวยความสะดวกอื่นๆอีกมากมายเลย Nissan Intelligent Mobility นะก็มีทั้ง Kicks ทั้ง Almera ที่ติดตั้งมาให้ครบๆแล้วนะครับ ตัว cruise control ตัวเตือนออกนอกเลนตัวดึงกลับอัตโนมัติ Kicks เนี่ยมันมีเหมือน Terra อย่างหนึ่งตัวไอ กระจกมองด้านหลังเนี่ยนะฮะปรับเป็นกล้องได้ค่อนข้างจะเจ๋งแต่ว่าโอเคมุมมองคุณอาจจะแปลกตาไปนิดนึงนะสร้างความคุ้นชินกับเขาหน่อยก็จะเป็นมุมมองที่อีกหนึ่งมุมมองครับ ตัวของภายในห้องโดยสารนั่งสบายเลยนะฮะ รวมไปถึงโหมดการขับขี่ก็คลิกก็มีมาให้ครบนะครับ Eco Sport นะครับแล้วก็ Normal รวมไปถึง One Pedal ที่ติดตั้งมาให้ในกรณีที่เราขึ้นลงทางชันเนี่ยสบายเลยถือว่าเป็นตัวช่วยในการประหยัดเชื้อเพลิงด้วยซ้ำเพราะว่าการสร้างแรงเฉื่อยจากล้อเนี่ยนะฮะในการพาขึ้นเขาลงเขาเนี่ย มันทำให้มีพลังงานกลับมาสะสมไว้ที่แบตเตอรี่นะครับอันนี้เป็นเรื่องของคลิกเนาะส่วนของ Almera สามสูบ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรร้อยแรงม้า มาใช้บนเส้นทางแบบนี้ก็ใช้ได้ compact car ทั้งสองรุ่นจากนิสสันเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าการเดินทางไกลในรูปแบบนี้ก็สามารถตอบโจทย์ความต้องการได้พอสมควรเลยแหละนะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมีมากมายคลิกเนี่ยนะครับค่าตัวเนี่ยไม่ถึงล้านนะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทส่วน Almera เริ่มต้นตั้งแต่ ห้าแสนแปดหมื่น นะครับไปจบที่เกือบเกือบ เจ็ดแสน หกแสน ประมาณ หกแสนเก้าหมื่น โดยประมาณก็ถือว่าเป็น compact car ที่ราคาอย่างที่บอกคลิกแล้วไม่หลุดล้านตัวของ Almera ห้าแสน หกแสน ก็สามารถครอบครองเป็นเจ้าของได้แล้วในวันนี้แคมเปญมากมายครับนิสสันมาเล่นเรื่องรายการส่งเสริมการขายเพื่อเป็นแรงจูงใจให้กับลูกค้าที่กำลังสนใจในรถของนิสสันอยู่นะลองไปติดต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของนิสสันทั่วประเทศนะฮะทุกโชว์รูมมีข้อมูลมีแคมเปญพิเศษให้หมดนะฮะเรื่องราวการเดินทางในวันนี้นะครับ compact car ทั้งสองคันทั้งคลิกทั้ง Almera ทำงานได้ไม่บกพร่องเลยฮะใช้งานได้สะดวกสบายพอสมควรเลยนะครับกับความปลอดภัยกับฟีเจอร์ที่เอื้อมาในการเดินทางไกลแบบนี้สบายๆครับจบทริปเลยครับกรุ๊ปแรกนะฮะที่ผมเข้าร่วมกับนิสสันขับสนุกตามรอยแสงตะวันครับ ทั้งคลิกทั้ง Almera ทำหน้าที่ไม่บกพร่องเลยครับ
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ Feel the drive.
แรงทะลุเวิร์ส Isuzu X Series. Gotta cross the line.
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
มาสด้าสองใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น อาร์ เอส จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
สนับสนุนโดย Mazda Ford บี อาร์ จี เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Autoworldthailand ครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันนะครับ ท่านผู้ชมครับงวดเข้ามาแล้วนะครับสำหรับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ หรืองาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งก็จะเริ่มต้นขึ้นนะครับ เปิดฉากงานระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้นะครับ ที่ Challenger เมืองทองธานีนี่นะครับ ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่างานนี้เนี่ยเป็นงานแสดงรถยนต์ที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ทุกคนรอคอยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถใหม่ๆ โปรโมชั่นที่น่าสนใจนะครับ คอยติดตามนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยจะมีรถใหม่ทยอยเข้ามาเปิดตัวในตลาดอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ เราไปเริ่มต้นกันที่ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ ซึ่งก็เป็นต้นสายธารของเทคโนโลยี Skyactiv นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้ Mazda เตรียมปรับโฉม ซี เอ็กซ์ ห้า อีกครั้ง เป็นการส่งท้ายรถอเนกประสงค์ Crossover เอส ยู วี รุ่นบุกเบิก ต้นกำเนิดเทคโนโลยี Skyactiv ที่ครองใจลูกค้ามาทั่วโลกด้วยยอดขายกว่า สี่จุดหก ล้านคัน นับจากการเปิดตัวเข้าสู่ตลาดครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวมถึงในประเทศไทยที่เริ่มทำตลาด ซี เอ็กซ์ ห้า Generation แรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มียอดขายสะสมสูงถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบห้า คัน และต่อมาใน Generation ที่ สอง ก็เปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบันมียอดรวม หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คัน เมื่อรวม สอง Generation นั้น Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า มีอยู่ในตลาดเมืองไทยแล้วถึง สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง คัน โดยปัจจัยหลักสำคัญที่ส่งผลให้ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ประสบความสำเร็จนั่นก็คือเทคโนโลยี Skyactiv จากเครื่องยนต์ Skyactiv ที่มีให้เลือก สาม เครื่องยนต์ เบนซิน Skyactiv G สอง ลิตร เบนซิน Skyactiv G สองจุดห้า Turbo และเครื่องยนต์ Clean Diesel Skyactiv D สองจุดสอง ลิตร ทั้งแรงและประหยัด ซึ่งทั้งหมดเป็นเครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะสูงและประหยัดน้ำมันในขณะเดียวกัน ระบบควบคุมสมรรถนะการขับขี่อัจฉริยะขั้นสูง จี วี ซี Plus ทำให้ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า นั้นมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้โครงสร้างตัวถัง Skyactiv ยังมีน้ำหนักเบาแต่ความแข็งแรงสูงและทนต่อแรงบิดมากขึ้นให้ความปลอดภัยสูงสุดทั้งในด้าน Active Safety และ Passive Safety การออกแบบที่เรียบง่ายแต่งดงามตามแนวทางโคโดดีไซน์และการนำเทคโนโลยีช่วยการขับขี่ให้ปลอดภัยยิ่งขึ้น อำนวยความสะดวกสบายให้ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร จากอุปกรณ์ที่ทันสมัยใส่มาใน ซี เอ็กซ์ ห้า อย่างครบครันนั่นเองเริ่มต้นเข้าหน้าหนาวนะครับ เป็นฤดูการท่องเที่ยวด้วย มิตซูบิชิก็เลยจัดแคมเปญพิเศษนะครับสำหรับเตรียมรถสำหรับการเดินทางท่องเที่ยว มีส่วนลดน่าสนใจเลยครับ บริษัท มิตซูบิชิ มอเตอร์ส ประเทศไทยจำกัดมอบแคมเปญสุดพิเศษสำหรับลูกค้ารถยนต์มิตซูบิชิที่นำรถเข้าตรวจเช็คที่ศูนย์บริการมิตซูบิชิทั่วประเทศในช่วงฤดูของการท่องเที่ยวกับส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับไส้กรองระบบปรับอากาศเมื่อเข้ารับบริการล้างแอร์แบบไม่ถอดตู้และพิเศษยิ่งกว่าสำหรับลูกค้ารถยนต์มิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตมิตซูบิชิไทรทันฟรีไส้กรองน้ำมันเครื่องเมื่อรับบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ทั้งเบนซินและดีเซลพร้อมส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับกลุ่มอะไหล่ช่วงล่างสายพานหน้าเครื่องและสายพาน timing ที่เข้าร่วมรายการทั้งนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการมาตรฐานของผู้จำหน่ายรถยนต์มิตซูบิชิทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คันนี้น่าสนใจอย่างแน่นอนครับรถกระบะไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันแรกของเมืองไทยนะครับยี่ห้อ Riddara อาร์ ดี หก นะครับซึ่งคันนี้บก.จุ๊บไปรีวิวให้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวในแวดวงยานยนต์เนี่ยนะครับน่าจะพอทราบกันดีอยู่ถึงการมาของกระบะไฟฟ้าในเมืองไทยและด้านหลังที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ Riddara Riddara เป็นกระบะไฟฟ้ารุ่นแรก ครั้งนี้นะครับ เป็นกระบะไฟฟ้าที่ต้องบอกว่ามันมี detail พอสมควร แต่กระบะไฟฟ้าของ Riddara เนี่ย เขาไม่ได้เน้นมาเพื่อการบรรทุกแต่ไว้ในการตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ต่างๆเนื่องจากว่าโครงสร้างตัวถังนะฮะมาในรูปแบบของ monocoque นะ monocoque ที่ว่าก็อาจจะอยู่ในส่วนของเอ่อ เอส ยู วี ใน crossover นะครับหรือในส่วนของรถเก๋งที่น้ำหนักบรรทุกเนี่ยไม่ค่อยมากเท่าไหร่ แต่ ความเป็นกระบะไฟฟ้าของเขานะด้วยรูปลักษณ์ด้วยสัดส่วนด้วยมิติตัวถังไซส์เดียวกับกระบะเครื่องยนต์สันดาปนะครับที่มีจำหน่ายในบ้านเราเลยความยาวความกว้างความสูงเนี่ยมิติใกล้เคียงกันเลยยาวถึงห้าเมตรกว่าๆห้าเมตรสอง ห้าเมตรสามนะฮะ ไฟ แอล อี ดี ตะงานมาเลยครับสว่างจ้ามาเลย Riddara เต็มเต็มหน้ากระจังเลยครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Daytime ติดตั้งมาให้นะไฟทั้งหมดก็จะเป็นในรูปแบบของ แอล อี ดี ทั้งหมดซึ่ง มันจะมีในส่วนของ เอ่อ เอ ดัส เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะแล้วก็ เอ ดัส คันเนี้ยติดตั้งมาให้ทั้งหมด สิบหก ระบบด้วยกันนะครับความโดดเด่นของเขานะไม่ได้เพียงแค่ด้านหน้า แอล อี ดี ยังมีการออกแบบด้านหลังด้วยนะครับที่ใช้ แอล อี ดี มาเป็น วัสดุในการตกแต่งมีอุปกรณ์พ่วงมาให้มีตัวลากจูงมาให้โหมดลากจูงเขาเนี่ย ได้ถึง น้ำหนักถึงสามตันเลยนะ การตะกุยแรงบ่งแรงบิดค่อนข้างจะสูงทำให้การลากจูงเนี่ยมันทำได้สบายๆแล้วก็ ฝาท้าย เจ๋งตรงมีโชคอัพมา รถไฟฟ้าเนี่ยนะครับในปัจจุบันมันจะมีอุปกรณ์พ่วงเข้ามาที่เรียกว่า วี ทู แอล นะครับ วี ทู แอล จะเป็นปลั๊กเสียบ ตัวรถเพื่อมาพ่วงกับอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านได้ลักษณะเหมือนว่าเอารถมาเป็น power bank อะเนาะถ่ายเทกำลังงานไฟฟ้าเนี่ยไปยังอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าตัวอื่น Riddara ไม่ได้มี วี ทู แอล มาให้ครับแต่สามารถเอาตัวรถเนี่ย ปลั๊กเนี่ยเขาอยู่บริเวณกระบะข้างนะคุณเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าใดๆก็ได้มาเสียบมาจำไฟตรงนี้ได้เลยนะครับรุ่นที่เราทำการถ่ายทำนะครับเป็นรุ่นท็อป อันดับแรกความโดดเด่นของภายในจะเห็นสว่างจ้ากับสีเบาะ เป็นแบบโทนสีเบจนะครับ ก็ภายนอกสี เทาภายนอกสี น้ำเงินฟ้า ข้างในจะเป็นสีเบจรวมถึงภายนอกสีเขียวแต่ถ้าเป็นภายนอกสี เขียวอ่อนแบบที่อยู่ด้านข้างนะครับข้างในก็จะเป็นอีกสีหนึ่งจะเป็นสีดำเพราะฉะนั้นภายในเนี่ยจะมีอยู่สองสีครับตัว Riddara วัสดุไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคือพอเข้ามาอยู่ภายในรถเนี่ยอารมณ์เหมือนนั่งอยู่ใน เอส ยู วี นั่งอยู่ใน crossover เลยครับดูแล้วงานออกแบบภายในเข้าท่าครับมีสไตล์มีเสน่ห์แล้วก็ หรูหราเลยครับตัวของแบตเตอรี่ มีสามสเปคหกสิบสามกิโลวัตต์ เจ็ดสิบสามกิโลวัตต์แล้วก็แปดสิบหกกิโลวัตต์นะครับไล่จากตัวขับเคลื่อนสองล้อตัวล่างสุดไปจนถึงตัว ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time นะครับ ตัวของมอเตอร์ไฟฟ้าล่ะ มีอยู่สองสเปคเช่นเดียวกันรุ่นท็อปเท่านั้นใช้มอเตอร์สามร้อยสิบห้ากิโลวัตต์ส่วนอีกสามรุ่นจะเป็นขนาดสองร้อยกิโลวัตต์และมอเตอร์ขนาดสามร้อยสิบห้ากิโลวัตต์นั้นแรงบิดสูงนะห้าร้อยเก้าสิบห้านิวตันเมตรเลยทีเดียวส่วนของสองร้อยกิโลวัตต์นั้นแรงบิดจะอยู่เกือบเกือบสี่ร้อยนิวตันเมตรนะครับประมาณสามร้อยแปดสิบกว่านิวตันเมตรโดยประมาณสเปคทั้งหมดนะครับที่ได้เล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับก็เป็นสเปคที่มาจำหน่ายจริงละ ส่วนการใช้งานจะเป็นยังไงคุณสมบัติของรถที่มากับฟีเจอร์มากมายล้นคันเนี่ยจะใช้งานได้ดีไหมการใช้งานยุ่งยากหรือเปล่าเดี๋ยวมีทดสอบครับเราจะนำผลทดสอบนั้นรีบมารายงานท่านผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่งเร็วๆนี้แน่นอนครับ
นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงของท่องโลกยานยนต์ครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับไปกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้เวิลด์ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับ สนับสนุนโดย Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส
รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ตอนรถสตาร์ทไม่ติดเพราะไดชาร์จพัง หลายครั้งที่รถสตาร์ทไม่ติดเรามักคิดว่าแบตเตอรี่เสื่อม แต่จริงๆแล้วการที่แบตไม่มีไฟอาจเกิดจากไดชาร์จเสีย จึงไม่สามารถสร้างกระแสไฟฟ้าส่งไปเก็บไว้ที่แบตเตอรี่ได้ แล้วไดชาร์จคืออะไร และจะทราบได้อย่างไรว่าไดชาร์จเสีย รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ มีคำตอบในเรื่องนี้ครับ ไดชาร์จคืออะไร ไดชาร์จคืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับระบบต่างๆในรถยนต์ โดยอาศัยแรงหมุนจากเครื่องยนต์ผ่านสายพานหรือโซ่ มาทำให้โรเตอร์หมุน สร้างกระแสไฟฟ้าเพื่อส่งไปเลี้ยงระบบไฟฟ้าในรถยนต์ โดยทั่วไปแล้วไดชาร์จไม่ใช่ชิ้นส่วนที่จะพังหรือเสียกันง่ายๆ จะมีอายุการใช้งานเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ปีเป็นอย่างน้อย สัญญาณเตือนอาการไดชาร์จเสีย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เริ่มทำงานผิดปกติ เมื่อไดชาร์จเริ่มขัดข้องหรือเสื่อมสภาพ ก็จะไม่สามารถจ่ายพลังงานได้อย่างเพียงพอ ส่งผลให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทำงานช้าหรือไม่ทำงาน ไฟหน้าไฟท้ายติดติดดับดับไม่ค่อยสว่าง เหล่านี้ถือเป็นสัญญาณอาการไดชาร์จเสียที่สังเกตได้ง่าย ไฟเตือนรูปแบตเตอรี่ปรากฏขึ้น ไฟเตือนรูปแบตเตอรี่ติดสว่างเป็นระยะ หรือติดตลอดเวลา หมายถึงระบบไฟฟ้าภายในรถยนต์กำลังมีปัญหา อาจเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุตั้งแต่อาการไดชาร์จเสีย แบตเตอรี่หมด แบตเตอรี่เสื่อมสภาพ สายไฟหลวม สายไฟเสียหาย หรือฟิวส์ขาด แบตเตอรี่หมดเร็ว แบตเตอรี่หมดนั้นอาจเกิดจากแบตเตอรี่หมดอายุการใช้งาน และอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้แบตเตอรี่หมด อาจเกิดจากไดชาร์จทำงานผิดปกติ เมื่อไดชาร์จทำงานผิดปกติ ก็จะไม่สามารถจ่ายไฟไปยังแบตเตอรี่ได้เพียงพอ ทำให้ประจุไฟฟ้าในแบตเตอรี่หมดไวกว่าปกติ รถสตาร์ทติดยาก หากไดชาร์จขัดข้องก็จะจ่ายไฟไปเก็บยังแบตเตอรี่ได้ไม่เพียงพอ ส่งผลให้ไม่มีกำลังไฟในการสตาร์ท รถจึงสตาร์ทติดยาก หรือสตาร์ทไม่ติดเลยนั่นเอง มีเสียงแปลกๆ หรือเสียงหอนจากใต้ท้องรถ หากคุณได้ยินเสียงหอนแปลกๆ ดังจากใต้ท้องรถ ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าอาจเกิดจากอาการไดชาร์จเสียหรือขัดข้อง เพราะเสียงนี้เกิดจากการที่สายพานหมุนไม่ตรงแนว หรือเกิดการเสียดสีกับด้านข้างของรอกบริเวณไดชาร์จ ไฟส่องสว่างภายในและภายนอกรถสว่างน้อยลงหรือสว่างมากเกินไป เมื่อไดชาร์จเริ่มขัดข้องหรือเสื่อมสภาพ การจ่ายแรงดันไฟฟ้าก็จะไม่คงที่ อาจทำให้ไฟส่องสว่างภายในหรือภายนอกกระพริบหรือไฟสว่างน้อยลงหรือสว่างมากไป ได้กลิ่นเหม็นเหมือนยางไหม้หรือสายไฟไหม้ ได้กลิ่นเหม็นไหม้ เพราะสายพานขับของไดชาร์จที่ทำงานต่อเนื่องทำให้เกิดแรงเสียดทานกับไดชาร์จที่เสื่อมสภาพ เมื่อพบว่ารถยนต์มีอาการดังกล่าว นั่นแสดงว่าไฟฟ้าที่ใช้หล่อเลี้ยงระบบการทำงานต่างๆในรถจะเริ่มหยุดทำงาน และอาจไม่สามารถขับเคลื่อนรถต่อไปได้ จึงควรปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ไฟฟ้าทั้งหมด แล้วรีบนำรถเข้าจอดในที่ปลอดภัย เพื่อติดต่อขอความช่วยเหลือจากช่างผู้ชำนาญการต่อไปครับ
ท่านผู้ชมครับ และทั้งหมดเป็นเรื่องราวในรายการ Auto Motor Thailand ประจำสัปดาห์นี้นะครับ กลับมารับชมรายการของเราได้ใหม่นะครับ ทุกวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งจนถึงห้าทุ่มทางททบห้ากดห้าครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทางโชว์รูม Mazda บาทอสรามอินทรากมสองที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะครับ ลาตรงนี้ครับผม สวัสดีครับ